น้ำหวานไฮโซแชมป์โผล่สวีทหัวหินจ้าอ้าวหรือว่าคู่นี้เขาจะมีรีเทิร์นกันแน่คะต้องเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นค่ะว่าทั้งคู่เลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับคู่ของน้ำหวานแล้วก็ไฮโซแชมป์แต่ล่าสุดนี้คนดีเขาไปแชะภาพได้ค่ะเป็นภาพที่น้ำหวานและไฮโซแชมป์เองเนี่ยเที่ยวด้วยกันที่หัวหินหรือว่ารักครั้งนี้มีโอกาสจะรีเทิร์นแม้จะยังไม่มีภาพโผล่ทางอินสตาแกรมแม้แต่อย่างใดนะคะแต่ก็ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองค่ะหลังจากที่นักแสดงสาวน้ำหวานรักนภักหรือว่าน้ำหวานเดอะเฟสได้มีการโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มคนหนึ่งทำให้มีการโยงไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยใช่หวานใจคนใหม่ของสาวน้ำหวานหรือไม่เธอไม่รอช้าค่ะไม่ปล่อยให้รอนานรีบมาชี้แจงทันทีว่าคนดังกล่าวเนี่ยเป็นรุ่นน้องแถมไม่โสดแล้วด้วยคลายความสงสัยกันไปอีกเปาะค่ะแต่ล่าสุด 11 สิงหาคมที่ผ่านมาไบทีวีเนี่ยเขาได้มีรายงานนะคะว่ามีคนไปพื้นที่ที่ตาดีค่ะไปแชร์ภาพคู่ของน้ำหวานแล้วก็ไฮโซแชมป์ได้ขณะไปเที่ยวด้วยกันที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยข้อความภายในแชทนั้นนะคะบอกว่าหนุ่มที่ถ่ายรูปด้วยกันแล้วคนคิดว่าเปิดตัวแฟนใหม่นั่นก็คือเพื่อนจ้าแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำหวานกับไฮโซแชมป์เขาอยู่ที่หัวหินด้วยกันแล้วจ้าคาดว่าทั้งคู่น่าจะกลับมาคืนดีกันซึ่งก็ไปสำรวจในอินสตาแกรมฝ่ายชายพบว่ามีการโพสต์ภาพล่าสุดกับเสือฉีตาที่หัวหินจริงเป็นเสื้อแขนยาวสีดำที่คล้ายกับภาพหลุดดังกล่าวกันเลยล่ะค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ